สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 4 นะคะ วันนี้อ้อมีส่งมอบรถของคุณพงศักดิ์ค่ะ1คันนะคะ คันสีขาวที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ เป็นรุ่น Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด ZP เกียร์ออโต้นะคะ สีขาวมุกโดโลไมต์ค่ะ ขาวมุกใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1 ล้านกับอีก
ขอกล้องขอกล้องแล้ว
7,000 บาทรวมค่าสีขาวมุกแล้วนะคะ รถคันหล่อๆคันนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนิดนึง
ยังมาคุยเดี๋ยวคุยทีหลัง
เกรด ZP ค่ะ คันนี้ลูกค้าทำพิธีเอาฤกษ์เอาชัยนะคะไหว้รถแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาชมด้านในนิดนึงนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าจอ 9 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นแบบ Coolmax ค่ะ ระบายความร้อนได้ดีกว่าเบาะหนังทั่วไป แล้วก็ตอนนี้ปรับไฟฟ้าในฝั่งคนขับด้วยนะคะ เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ พี่พงศักดิ์เจือมาเชิญนั่นนี่เลยค่ะ นี่นะคะ เจ้าของรถสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพออีสานได้บ่
ได้ครับ
ได้คนไสจ้า คนจังหวัดไหน
ขอนแก่นครับ
คนขอนแก่น <laughs> จ้าขอสอบถามนิดนึงจ้า พี่พงศักดิ์เป็นอย่างที่เลือกซื้ออีซูซุจ้า
อ๋อรูปลักษณ์สวยดีแล้วก็
สวย
เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันเนาะตอบโจทย์แล้วก็
จ้า จ้า
ข้างในดีไซน์ได้สวยงามดีครับ
อ๋อจ้ะแล้วไปยังคือมาซื้อรถอยู่นี่คือเด็กมาซื้อรถก็อ่อรู้จักอ่อได้จังไหน
ดูทางไลฟ์สดจาก Facebook
ไลฟ์สด จ้า
ครับผม
ติดตามมานานหรือยังคะ
ก็เป็นปี2 ปีแล้วครับ
อีก2 ปีถึงจะตัดสินใจเนาะ
ครับ
จ้าคันเดิมใช้รถอะไรอยู่คะ
ของวีโก้ครับ
ของวีโก้โอเค
ครับ
แล้วคันนี้ซื้อสดหรือซื้อผ่อน
ซื้อสดครับ
ซื้อสดสุดยอดเลยค่ะพี่พงศักดิ์ทำอาชีพอะไรจ๊ะ
ครับ
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
พนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทเก็บตังค์ซื้อสดได้
ครับ
เนาะสุดยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ขอชื่นชม
ครับ
เนาะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ก็ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ ขอให้รวยๆขอให้เฮงๆเนาะขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะคะ
ครับ
ขอบคุณที่อ้อได้ดูแลจ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ นี่นะคะ ผู้ที่มาร่วมรับรถกับเราด้วย ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ มาในวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ